สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอต Payakon by kru.A ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายนะคะ สิ่งที่เบื้องบนจะบอกอะไรกับชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล และราศีกุมนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ วันที่ทำนายวันนี้คือวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ส่งพลังงานจากจักรวาลนะคะ ส่งผ่านหน้าไพ่มาบอกกับชาวธาตุลมค่ะ ชาวเมถุน ตุลและกุมนะคะ เบื้องบนอยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุลมบ้าง การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ พลังงานโดยรวม general reading energy นี้นะคะ เป็น energy ที่พลังงานที่จะบอกเป็น positive energy นะคะ เป็นพลังงานบวกที่อยากจะส่งมานะคะ เพื่อให้กำลังใจกับชาวธาตุลมนะคะ พลังงานดีๆอะไรบ้างนะคะ ที่เบื้องบน หรือพลังงานจากจักรวาล การทำนาย พลังงานของไพ่ทาโร่ พลังงานของไพ่ยิปซีนะคะ ทารอตที่จะสื่อออกมาบอกกับชาวธาตุลมค่ะ ดวงชะตานี้คำทำนายนี้เป็นของชาวธาตุลมนะคะเอาละค่ะ สิ่งที่ไพ่ได้ส่งพลังงานมานะคะ พลังงานแรกก็คือ Love Energy ความรักค่ะ ชาวธาตุลมคะ เมถุนตุลกุม ดวงความรักของคุณมี Energy ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ยังโสดมีโอกาสที่จะได้พบคู่นะคะ และคู่ครองของคุณนั้นนะคะ พลังงานรอบๆ คือเป็นคนที่ภูมิฐาน เป็นคนมั่นคงนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นที่พึ่งพาได้ หรือเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนขึ้นลงได้ง่ายนะคะ หรืออาจจะเป็นประเภทที่รักซ้อนนะคะ ดังนั้น energy ของพลังงานของความรักมีด้วยกัน 2 เหตุผลนะคะ เหตุผลหนึ่งนะคะ อาจเจอคนที่มั่นคงหรือชาวต่างชาตินะคะ หรือ energy ที่ 2 คือของคนที่จะเจอกับรักซ้อนนะคะ ดังนั้นต้องพิจารณาดีๆ เลือกดีๆนะคะ ใช้สมองนะคะ ใช้สมองในการเลือก เพราะถ้าใช้แต่หัวใจนั้นบางทีคุณอาจจะลุ่มหลงในความมีเสน่ห์ของ The High Priestess นะคะ ทำให้เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน หรือความสัมพันธ์ที่วุ่นวายนะคะ แต่ถ้าคุณตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลนะคะ เลือกคนที่เขามีความมั่นคง ก็ถือได้ว่าคุณจะโชคดีที่จะได้คนที่จะมาเป็น ที่ พึ่งพิงได้นะคะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่และมีความมั่นคงค่ะต่อไปนะคะ energy ต่อไปคือความสำเร็จค่ะนะคะคุณจะพบกับความสำเร็จ สิ่งใดที่คุณหวังปรารถนาไว้นะคะ สำเร็จ ความสุขความสมหวังความสำเร็จนะคะรวมถึง ลูกน้อยใครที่ ต้องการอยากที่จะมีทายาทสืบสกุลนะคะคุณมีโอกาสที่จะ ได้บุตรนะคะสมใจดวงชะตาของ ดวงจิตของเด็กน้อยมาแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ energy ต่อไปก็คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกก็คือการทำบุญค่ะนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวธาตุลมนะคะทำบุญบริจาคทานบ่อยๆนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมดวงชะตานะคะให้มั่นคงทางด้านการเงินและให้มีโชคลาภเงินทองให้พบกับความสุขนะคะเน้นในเรื่องของการบริจาคทานนะคะการทำทานเพื่อ ส่งเสริมดวงชะตาในเรื่องของโชคลาภและเงินทองนั่นเองค่ะ เอาละค่ะต่อไปนะคะ สำรับที่2เราจะเปิด2สำรับนะคะว่าเบื้องบนจะบอกอะไรกับคุณบ้าง สำหรับชาวธาตุลม เป็นคำเตือนนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะดูแล้ว อย่าเพิ่งหลงเชื่องมงายอะไรนะคะเพราะว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานแบบโดยรวมไม่ใช่พลังงานที่ทำนายดวงส่วนตัวนะคะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมคะนะคะในเดือนนี้คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของจิตใจความคิดของคุณนะคะอาจจะมีสภาวะเครียดนะคะภาวะเศร้าหรือคิดมากนะคะซึมเศร้าดังนั้นนะคะต้องพยายามอย่าไปเพ้อฝันหรือฟุ้งซ่านปล่อยความคิดของตัวเองให้มันกระเจิดกระเจิงเกินไปนะคะต้องคอยควบคุมความคิดความรู้สึกของตัวเองนะคะบางคนอาจจะเครียดในเรื่องของการทำมาหากินการหาเงินนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยมีสติเอาไว้นะคะพยายามที่จะควบคุมจิตใจของตัวเองความคิดของตัวเองอย่าให้มันเตลิดเตลอ กระเจิดกระเจิงนะคะพยายามที่จะ active ตัวเองหน่อยนะคะการที่คุณได้ไปพักผ่อนอย่างสถานที่ที่สวยงามนะคะท่องเที่ยวหรือบางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้พบกับความสุขความสมหวังนะคะความอิ่มเอมนะคะรวมถึงความรักที่สมบูรณ์แบบด้วยนะคะครอบครัวมีความสุขพ่อแม่ลูกครอบครัวที่เปี่ยมไปด้วยความสุขนะคะการ take care ดูแลซึ่งกันและกันดังนั้นนะคะใครที่ คิดจะวางแผนการแต่งงานนะคะ เดือนนี้ถือได้ว่าราบรื่นและประสบความสำเร็จค่ะ จะมีการเฉลิมฉลองนะคะ ในสถานที่ที่สวยงามหรือพากันไปฮันนีมูนนะคะ ยังสถานที่ที่สวยงามหรือพากันนะคะ ไปต่างประเทศไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะคะ พลังงานค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะสำหรับในสำรับนี้นะคะ ดวงการเงินก็เหมือนกันค่ะ ใครที่ทำงานหลายอย่างนะคะทำงานประจำด้วย แล้วก็ทำงานจรด้วยนะคะ รับจ็อบอื่นๆนะคะ ขายของไปด้วยนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะสร้างเงินสร้างทองนะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะนะคะ เงินทองจะเข้ามาหาคุณหลายๆช่องทางเลยทีเดียวเลยสำหรับคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยหาเงินได้หลายช่องทางนะคะทำงานหลักด้วยทำงานจรด้วยนะคะ ถือได้ว่าจะเป็นช่วงที่การเงินเข้ามามากเป็นพิเศษ ยิ่งขยันมากยิ่งได้มาก ยิ่งกระตือรือร้นก็ยิ่งได้เงินได้ทองนะคะ ความขยันจะนำมาซึ่งเงินทองและความสุข ใครอยากหาเงินหาทองเพื่อที่จะสานฝันของตัวเองนะคะ อยากมีบ้าน อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น หรืออยากได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ คุณขยันแล้วคุณจะได้อย่างที่คุณปรารถนานะคะ โชคลาภทางด้านการเสี่ยงถือได้ว่ามีโอกาสค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ เงินก้อนใหญ่จะเป็น โชคเล็กๆที่ได้มานะคะ ดังนั้นถือได้ว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ 1 และก็วันที่ 16 พฤศจิกายนเนี่ยได้นะคะ อาจมีโอกาสถูกเล็กๆนะคะ เช่น 2 ตัว 3 ตัวนะคะ หรือรางวัลที่ 5 รางวัลเล็กๆ อาจจะยังไม่ถึงกับขนาดได้รางวัลที่ 1 นะคะ แต่ก็พอที่จะได้มาให้ชื่นใจ ชื่นอกชื่นใจและมีความสุขค่ะ ต่อไปนะคะ สำรับที่ 3 The Star มาอีกแล้วนะคะ ความสุข การท่องเที่ยว ความสวยงาม ความมีชื่อเสียง The Emperor ก็มาอีกแล้วนะคะ พลังงานค่อนข้างดีเลยนะคะ Positive Energy แต่อันนี้ The Tower เป็นพลังงานแบบ Dangerous หน่อยนะคะ ก็จะต้องมีการระมัดระวังนะคะ Be careful เอาละค่ะสำหรับนี้นะคะ พลังงานของไพ่ กึ่งๆนะคะ กึ่งดีกึ่งเสียเดี๋ยวขอแยกพลังงานดีพลังงานเสียก่อนนะคะ สำหรับไพ่ที่เป็นพลังงานดี positive energy นั้นประกอบไปด้วย The Star ความฝันความหวังนะคะ ชื่อเสียงความสวยงาม Eight of Wands นะคะ โอกาสนะคะ opportunity โอกาสดีๆ มีเข้ามาแล้ว และ The Emperor นะคะ ความยิ่งใหญ่ ความมั่นคงนะคะ ในเดือนนี้นะคะใครที่ตกงานอยู่คุณมีโอกาสที่จะไปสมัครงานแล้วได้งานแล้วงานนี้เป็นงานที่คุณพึงพอใจเป็นงานที่ ดูมีรูปลักษณ์นะคะ ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะคะงานอาจจะเกี่ยวข้องกับความสวยงามหรือเป็นสถานที่ออฟฟิศที่สวยงามนะคะ โล่งโปร่งแล้วก็ดูแบบว่าสบายใจนะคะแล้วก็ในเรื่องของเจ้านายนะคะเจ้านายดีด้วยนะคะเจ้านายเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจนะคะมีอำนาจวาสนาเข้าอกเข้าใจดังนั้นเนี่ยคุณจะ happy กับโอกาสดีๆที่คุณได้รับนะคะใครที่ ตกงานไปสมัครงานมีโอกาสได้งานดีทำแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะงานสบายไม่อาจจะไม่ได้สบายหรอกแต่ว่าคุณ happy อ่ะคุณ happy กับงานใหม่นะคะโอกาสดีๆนอกจากงานใหม่แล้วยังหมายถึงโอกาสในเดือนนี้คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการได้เดินทางการได้ทำชื่อเสียงโอกาสในด้านของชื่อเสียงนะคะใครที่ทำงานด้านวงการบันเทิงนะคะนักร้องดาราพริตตี้หรือพรีเซนเตอร์ต่างๆนะคะดีเจเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะอุปถัมภ์ค้ำชูหนุน support คุณให้มีชื่อเสียงที่ดีขึ้นนะคะใครที่จะไปทำศัลยกรรมนะคะเดือนนี้ถือได้ว่าเป็นโอกาสเปิดแล้วนะคะทำออกมาแล้วสวยงามทำออกมาแล้วปลอดภัยทำออกมาแล้วแบบ ผลออกมาแบบดีมากนะคะบวกบวกเลยนะคะ A บวกบวกเลยถือได้ว่า เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะในเรื่องของโอกาสดีๆที่จะเข้ามารวมถึงความก้าวหน้านะคะทางด้านอาชีพการงานแล้วก็ความมั่นคงนะคะเน้นในเรื่องของความสุขและก็ความมั่นคงมากกว่านะคะต่อไปนะคะส่วนพลังงานแบบ negative energy ที่ได้รับก็คือ the tower นะคะอุบัติเหตุการแตกหักการล่มสลายนะคะ9 ดาบ9ดาบก็คือความทุกข์ความเครียดปวดหัวนะคะและ9ไม้เท้านะคะการงานที่มันมีคนอิจฉาริษยานะคะดังนั้นน่ะ ใน energy นี้นะคะต้องระมัดระวังเลยว่าการทำงานของคุณจะประสบกับ เรื่องปวดหัวหรือภาวะที่มีความขัดแย้งนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวกันนะอันนี้โอกาสดีที่มีเข้ามานะคะแต่สำหรับ คนทั่วๆไปเนี่ยที่ทำงานโดยทั่วๆไปนะคะ คุณมีโอกาสที่จะพบเจอกับเรื่องปัญหาอุปสรรคในด้านการงานนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องระมัดระวังด้วยว่างานจะพบกับอุปสรรคพบกับปัญหาพบกับความขัดแย้งหรือความผิดพลาด ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ทำงานนะคะอาจจะทำ บางสิ่งบางอย่างผิดพลาดนะคะผิดแผนไปหรือมีความขัดแย้งกันในที่ทำงานทำให้เกิด ความเครียดนะคะปวดหัวเครียดคิดมากเป็นปัญหาที่ต้องกลับมาคิดนะคะและอาจจะต้องเสียผลประโยชน์ด้วยนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังสิ่งที่ เตือนกันในเดือนนี้นะคะในเรื่องของการงานนะคะก็คือการทำงานต้องมีความรอบคอบระมัดระวังอย่าเผลอเรอนะคะและต้องคอยสังเกตเอาไว้ด้วยว่าจะมีใครมากลั่นแกล้งแทงข้างหลังนะคะฟ้องนายขายเพื่อนนะคะมาเบียดบังเอาผลประโยชน์ของคุณมาเอารัดเอาเปรียบนะคะมาอิจฉาริษยาคุณต้องคอยระมัดระวังในจุดนี้ไว้ด้วยเพราะมีโอกาสที่มีพลังงานแบบเสียๆเนี่ยเข้ามานะคะก็เป็นคำเตือนหนึ่งอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดนะคะเรื่องดีก็มีโอกาสดีๆก็มีนะคะแต่เรื่องที่ต้องระมัดระวังก็มีนะคะดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแบบ ไปเตือนใจก็แล้วกันนะคะก็คือ อย่าเผลอเลอนะคะระมัดระวังเอาไว้ก็ถือได้ว่าก็เป็นการ สร้างกำแพงป้องกันนะคะความผิดพลาดหรือว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะการทำนายอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะว่าเป็นการทำนายแบบ general reading แบบโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งเอาเป็นว่าสิ่งดีๆก็มีเยอะแยะมากมายนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็ต้องมีนะคะก็มีเหมือนกันดังนั้นนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ทุกท่านได้มาชมนะคะคลิปนี้เป็นคลิป อ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ว่า เบื้องบนนะคะ จะบอกอะไรกับคุณชาวธาตุลมบ้างราศีเมถุนตุลกุมในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้นะคะเอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมนะคะวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนค่ะฝากติดตามด้วยนะคะคลิปหน้าจะมาส่งพลังงานดีๆให้กับชาว 12 ราศีอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ